โอเคเลยครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผม Sycose Channel กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาจับสัตว์อีกแล้วเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ ช่วงนี้ผมต้องการไข่ Apex นะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่า Apex ออกไข่ยังเฮ้ยไข่อะไรวะแดงๆเนี่ย อุ้ย Apex ออกไข่เหรอโอ้โหได้อันเดียวเอง อะไรวะ ผมก็ on เกมขนาดนึงนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมต้องการที่จะ ไปจับสัตว์ เผื่อสัตว์มันออกไข่ให้ผมเยอะๆอย่าเผลอกดกินนะเสียดายนะ โอ้ยอันนี้3ไข่เลย โอเค โอ้ my god อันนี้ก็ออกไข่เหมือนกัน2อันอุ้ยแจมคุณผู้ชมเราจับอะไรได้บ้างเนี่ยก็ตอนนี้นะครับก็มี Elemental นะผมเห็นกิฟฟินไฟตัวหนึ่งนะอยู่ที่ภูเขากีก้านะที่กีก้าอยู่นะ นั่นเองอุ้ย special ผมก็ทำได้แล้ว special อ่ะ เฮ้ยน่าสนใจนะถ้าจับตัว special อ่ะ เพราะว่ามันมีพลังแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยนะคุณผู้ชมนะน่าสนใจมาก Apex ผมก็ เอ้ย alpha เหรออันนี้เป็น apex kibble เนาะ apex kibble ก็น่าจะทำได้อยู่ โอเค ผมว่าผมจะไปจับสัตว์ แบบเป็น apex นะตัวไหนก็ได้นะ kibble ผมเหลืออยู่อันนึงนั่นเองคุณผู้ชมนะ จับตัวไหนได้ผมจับหมดนะเดี๋ยวผมขออัปเกรดพื้นบ้านก่อนนะคุณผู้ชม มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ เนี่ยอันนี้ลูกอัลฟาผมอันนี้ลูก apex ผมนะครับคุณผู้ชมนะเวลเยอะมาก อัพ stat ก่อน โอเคอัพ damage ไปกับกิฟฟินตัวนี้แล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่มีพลังเยอะมากมายเกินไปเดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวสู้ไม่ได้ ก็ฟาร์มไปเยอะๆนะครับจะได้อัพบ้านด้วย อัพพื้นบ้านแค่นั้นผมไม่อัพอะไรเยอะนะครับคุณผู้ชมนะ ปึ๊บปึ๊บกิฟฟินผมเท่มากว่ะ แล้วก็อย่าลืมฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ไฟเบอร์โอ้โห เฮ้ยอย่าเดินดิวะพื้นมันสั่นไอ้น้อง โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะน่าจะเยอะพอสมควรละ เดี๋ยวไปอัพพื้นบ้านกันคุณผู้ชม โอ้โห หาย หยุดหยุดลูกหยุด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 โอเคโอเคหนูหนู เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกมันตายยังเนี่ย ตายแล้ว พอได้แล้วโอเคโอเคมามามาคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำการคราฟกันเลยนะครับอัปเกรดบ้านกันคุณผู้ชมปึ๊บ ได้ประมาณสัก18อันเหรอ18อันมันเยอะไปสัก10อันก็พอโอเค10อันก็น่าจะพอได้แหละมาคุณผู้ชมนี่ปึ๊บวางไปเลย วางไปเลย วางไปเลย แล้วก็วางไปเลย วางไปเลย เป็นพื้นไม้นะครับ จะได้ สวยๆหน่อย จะใช้แต่พื้นแบบเดิมมันก็ไม่สวยไง พอไหมวะ ปึ๊บ 1 2 แล้วก็ 3 พอดีพอดี หมายถึงหมดพอดีเลย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ทำไมไม่เปลี่ยนวะ โอเค พื้นไม้ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าสวยขึ้นมาเลย อันนี้ผมก็ใช้เป็นกำแพงที่ผมทำมานะครับ เพื่อกั้นนะ ส่วนตรงนี้ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมว่าจะปล่อยไปอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมาย โอเคนะครับ พามิเจอร์กี้อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำมาเยอะพอสมควร โอเค วันนี้ผมจะพาไปจับเลยนะครับ ผมจะไปกับเจ้า ไปกับไอกิฟฟินแล้วกันคุณผู้ชม โอเค เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ลืมกดตัว K ออก อะไรวะเนี่ย ถ้าเจอตัวไหนผมก็ ดูก่อนนะว่าถ้าอยากจับก็จับนะ สำหรับเอเปกก็มันมีอยู่หลายตัวที่ เจอบ่อย เอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเค ช่างมันแล้วกันคุณผู้ชม ค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะครับ โอเค โอเค มา ตัว special ก็ น่าจะเป็นพวกบัฟฟอนนี่แหละคุณผู้ชมนะที่น่าจับนะ โอเคนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ โซนนี้น่าจะมีตัวบัฟฟอนไหม ไม่น่ามีเนาะ โอเค มีแต่ปาซิโอซอรัสนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย ทำไมหายวะ เดี๋ยวผมลองไปปล่อยพลังใส่ตัวนี้ดู เฮ้ย ยังไงวะ งงแล้ว เมกาโลดอนนะคุณผู้ชมนะ ตัวพวกนี้ ปึ๊บ เป็นไง หายหมด หายหมด หายให้หมดเลยคุณผู้ชม โอเค มาเกาะคาโน่ก่อนแล้วกัน เผื่อมีตัวน่าจับ นี่ผมพาไปดู ไฟกิฟฟินก่อนนะคุณผู้ชมนะ ใช้เป็น Elemental จับนะ ซึ่งมันน่าจะจับไม่ยากนะครับสำหรับ Elemental ตัวเนี้ย ตัวที่ใช้ Elemental จับก็คือไฟกิฟฟินนะคุณผู้ชมนะ ผมเจออยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวกดเปิด Awesome Spy Card ก่อนคุณผู้ชม นี่ ไฟกิฟฟินนะเวลเยอะด้วย 225 ไม่ธรรมดา แถวนี้ก็ ดูสภาพแวดล้อมก่อน ผมไปดูที่เกาะคาโน่ก่อนเผื่อมีตัวน่าจับอีกตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ อาจจะแบบโหดมากก็ได้คุณผู้ชม โอเค โอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม นี่ไง ตัวที่ผมบอกว่าผมจะมาจับ เฮ้ยหยอกเล่น ตัวพวกนี้ผมน่าจะจับไม่ได้หรอก มันโหดเกินไปไง ดูดิ แรปเตอร์ก็มี อันนี้ก็คือ Apex Indominus Rex นะครับคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่ายังไงผมก็น่าจะจับไม่ได้ ก็คือวิธีการจับมันก็คือต้อง เราก็ต้องฆ่าตัวเนี่ยครับคุณผู้ชมนะ เพศเมียนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฟักไข่นะครับคุณผู้ชมนะ เนี่ย เห็นไหม แต่ว่าผมว่าผมน่าจะฆ่าไม่ได้เพราะว่ามันโหดมากๆเลย อยากลองดูพลังกัดไหมเห็นไหม นี่พลังกัดกัดทีเดียวนะเนี่ย เลือดผมโคตรเยอะ แต่ว่ามันกัด โอ้โห แรงจัด อึ๊บ อึ๊บโอ้โหดูดิ ดูดิมันกัดทีเดียวอะลดเป็นแสนอะดูดู เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห ลดโคตรเยอะ โอเคนะครับเหมือนผมเห็นตัวแดงๆอะไรอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมลองลงมาดูก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะเฮ้ยอะไรวะ อัลฟาไหมอัลฟาคาโน่ไหม ดูก่อนดูก่อนคุณผู้ชม เฮ้ย Apex ว่ะคุณผู้ชม เลือด 20,000 กว่านะครับทำไมน้อยจังวะ ปกติเลือด Apex มันเยอะไม่ใช่หรอคุณผู้ชม แปลกๆนะเนี่ยเฮ้ย เอาดี จับได้ไหม น้อยก็ดีเยอะก็ดี แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยเนาะเฮ้ยมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอไอ้หนู โอ้โหโดนไปเต็มๆโดนไปเต็มๆนะครับเกือบล่วง ไปเลยลูกไปเลย ตามเข้าไป มาดิคุณผู้ชม โอเค เวลมันก็ไม่ได้เยอะนะครับคาโน่นะครับเวลแค่นี้จะเอาเลือดแค่ไหน โอ้ยวิ่งไปไกลจังเลยวะ ปึ๊บยิงไป โอ้โหไม่ทันว่ะคุณผู้ชม มานี่มาทางนี้มาทางนี้ ปึ๊บ ไม่โดน ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอฮะ ปึ๊บหนึ่งสองสามโดนไหมไม่โดน โอ้ my god หนึ่งสองสาม ไม่โดนเอา สวยแล้วเอาดิ เอาดิเฮ้ยไม่โดนอีก อะไรกันวะคุณผู้ชมยิงไม่โดน นี่ไงโดนเต็มๆครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยโอเคนะครับคุณผู้ชมนะผมก็ได้ยิงล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับอ่ะใส่เข้าไปเลย ตื่นไม่ตื่นให้ดูลองดู ตอนจับเลือดน้อยตอนตื่นเลือดอาจจะเยอะก็ได้คุณผู้ชมอันนี้ตัวอะไรวะ วุ่นวายไม่เข้าเรื่องนะเรานะ โอเค เลือดเท่าไหร่โอ้โห 30,000ก็เยอะอยู่นะ ตามมานี่ตามมานี่เลย เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะครับเดี๋ยวเอาไปขี่เล่น จริงๆอยากได้วิวเยอะๆนะแต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นเพศเมียก็น่าจะออกไข่เอเปกให้ผมได้เช่นกันเหมือนเจ้าเล็กนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ปึ๊บหยุดนิ่งๆเลยมา เก็บมาครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพากลับบ้านเลยนะครับกับเจ้ากริฟฟินนะก็ผมเห็นอันโลอยู่ตัวหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเพศอะไรนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยว EP หน้าพามาจับแล้วกัน อ่ะถ้ามี kibble นะ แต่ว่าไม่มีก็น่าจะไม่ได้มาจับนั่นเองคุณผู้ชมนะโอเค โอเคแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมมาพร้อมที่จะดูหรือยังคุณผู้ชม มา โอเคเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรมันมาอยู่ที่บ้านผมวะเนี่ย ฮะ นั่นแหละคาโน่ ควิดมันไปลูก มาอยู่ที่บ้านผมได้ไงวะเนี่ย เข้ามาทางไหน โอเค เดี๋ยวไปดูที่อานกันนะว่า เราจะ ทำได้หรือเปล่า คาโน่นะครับคุณผู้ชมนะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ของเยอะเท่าไหร่นะครับ คาโน่ ปึ๊บ เอเปกนะครับ ปึ๊บ โอ้โห หนังโคตรเยอะคุณผู้ชม จะได้ขี่ไหมเนี่ยวันเนี้ย คาโน่ จะไปหาจากไหนวะ เฮ้ย จะไปหาจากไหนวะเนี่ย สวยแล้วคุณผู้ชม เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆอยู่นะคุณผู้ชมนะ ก่อนทางที่ผมจะมา แต่มันเวลเยอะมากนะคุณผู้ชมนะ เป็นเจ้าเมกาโลซอรัสอีกแล้ว ซึ่งผมจะนั่นแหละ ผมจะไปเคลียร์ตัวนั้นแหละ มันเกิดบ่อยนะครับตัวเนี้ย โอเค เอาเลยดีกว่า หาตรงนี้ก็ไม่น่าจะเจอนะ เนี่ยผมเจอมันอยู่ตรงเนี้ยที่เดิมเลย แถวแถวที่เดิมเนี่ย ปึ๊บ นี่นะครับ ไปไหนแล้ว เอาหายเฉย what นี่ไงคุณผู้ชม เจอแล้ว เรียบร้อย จัดไปลูก อย่าเสีย ได้ของอะไรไหม ปึ๊บ โอเค ทำการเก็บมาเลย อันนี้ปืนนะครับ น่าสนใจอยู่ เก็บมา ผมเห็นอยู่ ตอนผมบินผ่านมา ก็เห็นนะ อะไรวะ แต่ตัวนี้เจอบ่อยมากนะ เป็นตัวที่เจอบ่อยมาก ต้นเกมก็เจอ late game ก็เจอ กลางเกมก็เจอ แต่ตอนนี้ผมน่าจะมาถึงจุดที่เรียกว่า late game ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมนะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ก็เหลือเป็นการลงถ้ำนี่แหละที่ผมยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ ยังไม่ซีเรียสการลงถ้ำเท่าไหร่นะก็บอสเนี่ยน่าจะเอาพวกนี้ไปตบชิวๆเลย เอาตัวไหน โอ้โหไดโนเสาร์ผมมันเยอะ เอาตัวไหนดี ตัวไหนดีครับ มาเลย ไดโนเสาร์เยอะขนาดนี้ เอาตัวไหนก็ได้ ชิวๆ โอเค มา ทำการนะครับ ใส่เข้าไปเลย อุ้ยได้600กว่าชิ้นเลย ได้เยอะมากนะคุณผู้ชมนะ Apex ก็ต้องใช้หนังของ Apex ส่วนอัลฟามันหาเจอง่าย Apex ก็เป็นระดับกลางๆ ก็หาเจอค่อนข้างยากขึ้นมาหน่อยนิดนึง เดี๋ยวไปลองขี่หน่อยแล้วกัน เพราะว่า โอ้โห โดดลงมาไกลซะเหลือเกิน โอ้โห เลือดลดเลย ดีนะไม่ลดเยอะ โอเค ทำการนะครับ ใส่ตัว E ไป ทีนี้ก็ อัพไปเลยนะ โหเลือดก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ อัพเลือดไปเลย อ่ะ ประมาณนี้นะ ผมว่าคาโน่เป็นตัวที่เล่นง่าย ค่อนข้างง่ายอยู่นะ คลิกขวาคืออะไร คือการขวิดนะ คลิกซ้ายก็คือโจมตีโดยใช้ปาก ขวาขวิดนะครับ เพราะว่ามีเขาก็ต้องขวิดดิ ปึ๊บ กระเด็นออกมาไกลเหลือเกิน ไกลเหลือเกิน <laughs> โอเค ค่อยปิดแล้วกัน มานี่ มานี่ ขวิดเลยลูก โอ้โห ขวิดอย่างกับวัว เฮ้ย มืดไวจังวะ เดี๋ยว ทำไมมามืดแบบนี้ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาไฟมาใช้ก่อนแล้วกัน ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ไฟนะ แต่ผมก็เอามาใช้เหมือนเดิม เพื่อความสว่างนะครับ คุณผู้ชมนะ กดมันจะเช้าไง เราก็เล่นเรื่อยๆ เฮ้ย ไอ้นั่นอะไรวะ Alpha Raptor เหรอ มาดิครับ ผมปิด Awesome Spy Card นะครับ จะได้แบบเพิ่มอรรถรสนะครับ เฮ้ย มาดิ มาดิไอ้หนู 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 มาดิ โอ้โห ตาย อ่อนเกินไปไหมหนู โอเค ทำการ drop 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 แล้วก็ เอ้ย ตัวไหนวะ ฮะ คอมปี้เหรอ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ดีโลนะครับ โอ้โห เวล up เยอะมาก 59 เลเวล สงสัยผมปรับแบบฟาร์มเลเวลไวมาไง ก็คือแบบมันจะโหดเกินไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย ถ้าลดลงก็น่าจะดีนะ แต่ว่าเข้าเกมนานมาก แค่นั้นแหละ โอเค อัพไปเลย เอา stack ไปเลย อัพไปเรื่อยๆเลย นี่ โหด อัพโหดไปเลย ผมบอกแล้วเวลาอัพจริงๆอ่ะ อัลฟามันโหดนะ แบบ ถึงเราจับมาแล้วเวลมันน้อยนะ เลือดมันน้อย แต่ว่าเรามาอัพจริงๆอ่ะ มันเพิ่มเยอะ มันก็อยู่ที่การปรับเราด้วยแหละ ถึงผมจะปรับโหดเกินไปอ่ะนะ ตัวนี้เวลเท่าไหร่วะ 451 นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็นับว่าโหดนะเนี่ย โหดมากๆด้วย ไปเลยลูก โอ้โห อัลฟาเล็กลูก ทำไมมาอยู่คนเดียวไอ้หนู เดี๋ยวผมทำการพาเล็กไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอเค สำหรับคาโน่ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ นี่อยู่ด้วยกันเลย ถึงคนละสายพันธุ์แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ อันนึงท้องขาวอันนึงท้องแดงนะคุณผู้ชมนะ ตาเหลืองกับตาแดง โอ้โห รู้สึกว่าตาแดงนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชม โอเค อันนี้ก็อยู่อย่างนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะ โอเคนะครับ สำหรับ EP นี้น่าจะมีประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกัน EP หน้านะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ